เกือบไปแล้วไง เราต้องสะกดรอยตามมันดูซิว่ามันจะทำอะไร ใช่ไหมน้องหมู เอ็งอย่าเสียงดังดีเดี๋ยวมันก็จับได้
คิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าสะกดรอยตามมา
มันยังไม่เห็น เราเนียนมากเลยนะหมู
ตามฉันมาเถอะ เดี๋ยวเจอดี บุคคลรายต่อไปที่ฉันต้องจัดการ ตัวทีคือคนที่ตามฉันมาสินะ
นางเวนส์เดย์นี่มันขี้สงสัยจริงๆ มันเห็นพี่นิดหรือเปล่าคะท่านผู้ชม แต่ไม่น่าเห็นหรอกมั้ง
แล้วติงหายไปไหนเนี่ย ฉันให้ไปซื้อน้ำดำ อู้งานตลอด เดี๋ยวคงต้องไล่กลับบ้าน โอ้โห เดินช้าจริงเลย อุ้ย ไม่ใช่เดินสิ เป็นมือ ให้มันไวๆหน่อยสิ
เฮ้ย มันใช้มือบังคับไปซื้อน้ำให้มันด้วย เจ๋งมาก ต้องซื้อไปเล่นที่บ้านสักอันหนึ่งแหละ
อุ้ยไวๆดีหิวน้ำ โอ้ยมันโดนหน้าฉันแล้ว เออ ขอบใจ ดูมันยังไม่เลิกแอบมองฉัน
เฮ้ยเจ้าโลเวนส์เดย์อ่ะมันนั่งอยู่ริมน้ำเว้ย เออข้าตามติดชีวิตมันอยู่ มันมีเจ้ามือเป็นลูกน้องมัน แต่ข้าคิดว่าเป็นหุ่นบังคับ เออ ไว้ใจได้ เตรียมแผนของเราไว้ให้ดี
ติง ฉันอยากได้เคสโทรศัพท์อันใหม่ ไปซื้อมา เดี๋ยวนี้ อะไรนะ ไม่ไป โอ้ยหน่อยแน่ ไปซื้อมาเดี๋ยวนี้ อยากเป็นมือทอดกระเทียมนึงไง เออ พูดให้มันรู้เรื่อง รู้ซะบ้างว่าใครเป็นเจ้านาย
ฉันจับภาพการเดินของมันไว้หมดแล้ว ว่าแต่มันชื่ออะไรนะ เห็นยายเวนส์เดย์บอกว่าเจ้าโต น้องๆ มือที่เดินได้มันชื่ออะไรคะ บอกพี่นิดที
ไม่รู้จะไปไหนดี ไม่มีเพื่อนเล่นเลยโว้ย
เข้าทางเลยสิแบบนี้ ตามแผนอย่าให้พลาด
คิดจะแกล้งฉันเหรอ ใครกันแน่ที่ตกเป็นเหยื่อ ให้มันได้เรื่องนะเว้ยนางเป็ดข้าจะจัดการมัน ทำตามแผนอย่าให้พลาดนะจ๊ะ โอเค โอเค <laughs> เจ้าเวนส์เดย์รู้จักเจเอลโรน้อยไปซะแล้วอดีตตัวร้ายนะเมื่อวันเลยนะเว้ย เจ้านกตัวนี้ไม่เคยพูดให้กำลังใจฉันเลยไล่ออกจากบ้านซะดีมั้ง ตอนล้อตะขิวไม่ไล่เองก็ได้หุบปากด้วย